มินิเค้กสองแบบสองสไตล์ค่ะ น่ารักไหมเอ่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะคะห่างหายไปนานต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพี่แมวมัวแต่ไปขายของอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำเค้กนะคะมินิเค้กอันเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งพี่แมวก็เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไว้แล้วนะคะ วันนี้จะมาโชว์วิธีการทำดอกนะคะ ตกแต่งนะมินิเค้กให้ดูค่ะไปติดตามค่ะ แบบนี้เรียกว่า naked cake คือจะไม่มีการ cover ครีมรอบๆนะคะ เปลือยค่ะ naked ไปเลย แล้วแบบนี้ cover เรียบร้อยแล้ว พี่แมว cover ครีมอันเล็กนี่ cover ครีมนี่ยากมากนะท่านผู้ชมคะต้องใช้ความละเอียดอ่อนของพี่แมวไม่ค่อยเรียบเห็นไหมคะ เพราะพี่แมวไม่ใช่ professional นะ แล้วก็ไม่ได้ทำนานแล้วต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครทำได้ดีกว่าพี่แมวก็ยินดีด้วยนะคะทำได้แค่นี้ค่ะ นี่ก็คือบรรดาครีมสีต่างๆของพี่แมวแล้วก็หัวบีบต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เตรียมครีมมาเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะมาแต่งสีม่วงนะคะ หัวสองดีทำดอกไม้อันเล็กๆนะคะ แบบนี้เนาะ จุ่มเข้าไปค่ะ อ่า แล้วดึงเขาขึ้นมา ใส่เกสรลงไปหน่อยนึง สีเหลืองจุดจุดตรงกลาง อ้าว บีบเบอร์สองนะคะ เพื่อจะให้เขาดูเก๋ไก๋ จากนั้นพี่แมวก็มีสีอะไรสีม่วงอ่อนมาค่ะ พี่แมวก็จะมีสีม่วงอ่อนตัวนี้นะคะ จะใช้หัวบีบเบอร์สามสิบนะคะ ทำเป็นดอกกุหลาบดอกเล็กๆค่ะนะคะ นี่นะคะ บีบวนไปเลยกดแล้วก็บีบวน เค้กเขาเล็กนะคะ ต้องค่อยๆนะ อ่า บีบวนนะคะ วนแล้วก็ตวัดนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้ก็อ่าเขี่ยเขาลงไปด้วยไม้จิ้มฟันหรือไม้จิ้มลูกชิ้นนี่แหละค่ะนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย กระจุ่มกระจิ๋มน่ารักเนาะ แล้วพี่แมวก็จะตามด้วยสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวเอ่อ หนึ่ง เอ็ม ค่ะนะคะ หัว หนึ่ง เอ็ม หัวใหญ่นะเนี่ยนะ แต่พี่แมวเอามาเล่นกับเค้กอันเล็กลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตวัด ปุ๊บก็จะเป็นดอกกุหลาบใหญ่ตรงกลางนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เขี่ยเขาลงไป อ่า อ่าสลับด้วยสีม่วงหน่อยค่ะ เราจะเล่นลวดลายนะ สีสัน หัวใหญ่แต่สามารถบีบได้นะ บีบนิดเดียวไม่ต้องเยอะไม่ต้องกดแรง เติมเกสรหน่อยนะจ๊ะ อ้าวสีชมพูเติมเกสรหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่แมวให้ดูใกล้ๆเนาะ อ่าขึ้นมาดูเลย นี่นะคะ เดี๋ยวยังไม่เสร็จค่ะ สีชมพูแซมนิดหน่อย ตรงนี้ ให้ตั้งๆนะคะ เอาละ แล้วต่อไปจะใส่ใบค่ะ อ่ะมาใส่ใบกันหัวบีเบอร์สามห้าสองนะคะ เขาจะเหมือนตัว วี นะเห็นไหมแต่เราต้องตั้งอย่างนี้นะคะเอาสันตรงนี้ขึ้น บี แซมเข้าไปค่ะ แซมเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพี่แมวให้ดูเดี๋ยวต้องเลื่อนค่ะพี่แมวไม่มีฐานรองนี่นะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เค้กมินิเค้กน่ารักน่ารักหน้าตาน่ารักออกมาแล้วนี่ค่ะ เป็นดอกกุหลาบตรงกลางเห็นไหมคะแล้วก็ประดับด้วยดอกเล็กๆน้อยๆกระจุ๋มกระจิ๋ม เวลาเราปิดฝานะคะ เนี่ยฝาตัวนี้เขาจะเป็นโค้งเห็นไหมคะ เราต้องกะดูด้วยนะว่าส่วนตรงนี้จะไม่ให้เขายื่นออกมาเยอะถ้ายื่นออกมาเยอะส่วนโค้งของฝาตรงนี้ค่ะเขาจะไปแตะแล้วจะเลอะค่ะ อย่างตัวเนี้ยนะอ่ะพี่แมวขอดูนะเช็คก่อนอ่ะถ้าใบเขายื่นออกมาเยอะเราก็ เขี่ยให้งุ้มเข้ามานะอ่า เขี่ยเข้ามาหน่อยนึง อ่า ให้เข้าข้างใน อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะปิดฝาให้ดูนะจ๊ะ อ่าขอฝากด้วยนะคะคลิปนี้ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ อ่ะมาค่ะอันนี้จะเป็นเอ่อช็อกโกแลตนะคะ chocolate cake นะคะอันนี้เป็นเค้ก อันเล็กเหมือนกันนะคะ แต่จะมาแต่งแบบคนละสไตล์กับอันนี้นะคะ อันนี้ cover ครีมหมด อันนี้ไม่ cover ครีมนะคะ เนคิดค่ะนะคะ แล้วจะมาดูนะคะ ตัวนี้เราจะทำหัวเป็นดอกกุหลาบนะคะ อ้าว วนลงไป แล้วก็ตวัดนะคะ แบบนี้ เป็นกุหลาบแบบนี้นะคะ อ่าวนไปค่ะ เราจะทำซ้อนกันเลยสามอัน อ่านี่นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ นะ นี่วนแล้วก็ตวัดนะคะ อ่ะ มาดู เก็บรายละเอียดค่ะนะคะ อ่าอันไหนโผล่มาก็เก็บนะคะ เก็บ อ่า ถ้าเราวนสูงจะครอบฝาไม่ได้นะคะ ดูดูก่อนว่าครอบฝาได้ไหม อาจจะติดไหมนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่แมวยกให้ดูนี่นะ เราจะมาเติมใบค่ะ นะคะ ใบ หัวเดิมค่ะ หัวเดิมนี่นะคะ สามห้าสอง ใส่ไปเลยตรงกลาง ช่องว่าง และก็ข้างๆ เดี๋ยวพี่แมวจับดีกว่าเนาะ พี่แมวไม่ค่อยถนัด นี่ใกล้ๆดีกว่า เพราะเข้าอันเล็กนะคะ ใส่ใบ แล้วพี่แมวตัวนี้จะตรงนี้พี่แมวจะเล่นจุดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดอกตูม เดี๋ยวพี่แมวจะขอเปลี่ยนหัวตัวนี้ก่อนนะ เปลี่ยนหัวไปไม้ มาเป็นหัว กลมธรรมดา นี่นะเบอร์สี่ เพื่อจะทำเป็นจุดดอกตูมๆนะคะ อ่ามาดูกันเลยใกล้ๆอ่ะใกล้ไปแล้ว กดลงไปเลยค่ะ บีบแล้วก็ยกขึ้นบีบเบาๆนะ ช่องว่างนะคะ เพื่อความเก๋ไก๋ และพี่แมวจะมาใช้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้หัวบีบเบอร์สอง จุดข้างบนนิดๆแตะเล็กๆเบาๆ
เลยนะแมวก็ใส่ไปหมดแล้วนี่ นะคะ ทั้งตูมทั้งดอกทั้งใบเนาะนี่นะคะเอียงให้ดูมากๆไม่ได้เดี๋ยวจะล้ม แต่ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะตกแต่งมุกให้เงาวาวให้ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เวลาเอาไปให้ใครหรือว่านำไปขายจะได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะว่าสีฐานกับสีเค้กเนี่ยเขาใกล้เคียงกันฉะนั้นเราจะมาแต่งรอบๆนะคะ อ่าพี่แมวใช้หัวอันนี้นะ หัวกลมๆ บีบ ยก บีบ ยกนะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาแต่งมุกกันค่ะ นี่นะให้ท่านผู้ชมดูก่อน ความสวยงาม เห็นไหมเอ่ย พี่แมวมีมุกอยู่สองกล่อง สีทอง วันนี้ทานได้นะจ๊ะ เป็นมุกน้ำตาลจ้ะ สีทองกับสีเงิน เพิ่มมูลค่าสิคะนะคะ สีทองอันเล็กๆโรยเข้าไปเด็กค่ะนะ หรือใครจะใส่แค่จุดเดียวก็ได้นะอ่า อ่า อ่าสี เงินหน่อยนึงไม่เยอะค่ะนะคะ แค่พอเก๋ไก๋สไลเดอร์อ้าวนี่ สวยแล้วค่ะพอแล้วพี่แมวพอใจแค่นี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูใกล้ๆนี่นะเราก็แต่งมุกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ แบบนี้กับแบบนี้ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็เลือกเอานะอันนี้ก็เป็นกระจุมกระจิมน่ารักอันนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่นะคะ ปิดฝา ปิดฝาดูนะคะลุ้นไหมคะความสูงของเค้ก กับตัวนี้อ่ะ ปิดเลยนะคะ ปึ๊บ อ้าว นี่เป๊ะ เห็นไหมคะ ดูความห่างจากข้างบนถึงตรงนี้นะคะเขาห่างโอเคใช้ได้แต่ข้างๆตรงนี้เขามนๆต้องระวังนะคะเนี่ย พยายามจะบีบเค้กเออบีบครีมให้ออกมาเออ เยอะนะ เอาให้เท่าๆกับพอไอ้ทรงเค้กสูงเข้าไปจะได้ไม่เลอะ เสร็จแล้วจ้าสองแบบ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากสองแบบสองสไตล์นี้ด้วยนะคะ คลิปง่ายๆค่ะนะคะ ง่ายๆสไตล์ที่บ้านอ่ะกับพี่แมวนะ พี่แมวไม่ใช่มืออาชีพหรือ professional แต่ว่าเรามาหัดเรียนรู้ด้วยกันนะคะว่าทำแบบไหนโอเคไหมคะค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากไอเดียการแต่งมินิเค้กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ ค่ะ ขอฝากเค้กสองแบบสองสไตล์นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งสไตล์สองสไตล์ ถูกใจยังไงก็ ติชมกันได้และคอมเมนต์ฝากมาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ